อุบายตัดกรรมตัดเวรหลวงพ่อพุธฐานิโย หยุดทำชั่วหยุดการอาฆาตพยาบาทโดยหลวงพ่อพุธฐานิโย การตัดกรรมก็คือหยุดทำความชั่วความบาปการตัดเวรก็คือ หยุดการพยาบาทอาฆาตหรือจองเวรซึ่งกันและกันคือไม่แก้แค้นซึ่งกันและกัน รู้จักคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน ผู้ทำผิด ก็ให้รู้จักคำว่าขอโทษ ผู้ถูกขอโทษก็ควรรู้จักคำว่าให้อภัยไม่เป็นไรหรอกอันนี้เป็นอุบายตัดกรรมตัดเวร พระพุทธเจ้าสอนว่า ใครทำกรรมใดไว้ได้รับผลกรรมนั้นแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปทำพิธีตัดกรรม ก็เป็นการลบล้างคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรมใดใครก่อลงไปแล้ว ใจเป็นผู้จงใจคือเจตนาทำลงไป พอทำลงไปแล้วกรรมอันเป็นบาปภายหลังเรามานึกว่าเรา ไม่ต้องการผลของบาปมันก็หลีกเลี่ยงปฏิเสธไม่ได้เพราะใจเป็นผู้สั่งให้กาย วาจาทำลงไปพูดลงไป ใจตัวนี้ต้องรับผิดชอบโดยความเป็นธรรมยึดหลักของธรรมชาติเพราะฉะนั้นการที่เราไปทำพิธีตัดกรรมหมายถึงตัดผลของบาป มันตัดไม่ได้อย่าไปเข้าใจผิดขอให้พุทธบริษัททั้งหลายจงปลูกฝังนิสัยจงปลูกฝังนิสัยให้เด็กของเราในข้อนี้เป็นเรื่องจำเป็นและเรื่องสำคัญที่สุด ถ้าเด็กๆของเรา ไม่เข้าใจว่าทำบาปทำกรรมแล้วไปทำพิธีล้างบาป ทำพิธีตัดกรรมแล้วมันหมดไป ประเดี๋ยวเด็กๆมันไปทำบาปแล้วไปหาหลวงพ่อ หลวงพี่ตัดบาปตัดกรรมให้ มันก็ไม่เกิดความกลัวต่อบาปเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าทำกรรมอันเป็นบาปแล้วต้องตัดกรรมให้มันหมดไป มันเป็นไปไม่ได้แต่ตัดเวรนี่มีทาง เวรหมายถึงการผูกพยาบาทคอยแก้แค้นกันอยู่ตลอดเวลาเช่น เราฆ่าเขาตายบางทีนึกถึงบาปกรรมกลัวว่าเขาจะอาฆาตจองเวร เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ถ้าหากว่าเขาได้รับส่วนบุญกุศลจากเรา เขาได้รับความสุข เขาเลื่อนฐานะจากภาวะที่ทุกข์ทรมานไปสู่ฐานะที่มีความสุข เขานึกถึงคุณงามความดี นึกถึงบุญคุณของเรา เขาก็อโหสิกรรมให้เรา ไม่ตามล้างตามผลาญกันอีกต่อไป อันนี้ตัดเวรก็ตัดได้